เอ้ย เพิ่งเอาเบอร์ส่งไปให้ไอ้ชูเกียรติหนูฉลุงอยู่ที่ชัยภูมินะ ถึงกับเจ๊งนะกูบอกไว้ก่อนนะมึง การนี่บักชูเกียรติหนูฉลุงเอากูไปเป็นนักเตะวินนิ่งหรือว่าเพลย์สเตชันนะ ถึงกับเจ๊งนะกูบอกไว้ก่อนนะมึงมอทอนนทบุรี มึงว่าค่าตัวเขาเท่าไหร่ ฮะ ฮะ แล้วทีนี้แบ่งวรรคแบ่งตอนให้มันถูกเลยนะ วุฒิศักดิ์ทวีชัย เราขออนุญาตขากเสลก่อนนะ เข้าใจไหมเปล่าที่เป็นลูกน้องเก่าไอ้ อะไรนะสะสมพ่อประเสริฐที่ว่าไปคัดโคกครับเฮ้ย นะวุฒิศักดิ์ทวีชัยนะ ตอนที่มาท่าไหลอยู่ข้างในน่ะเข้าใจไหมเปล่านะ นะ แล้วบอกพ่อมึงด้วยนะเว้ย เอาบักชูเกียรติหนูฉลุงสอชิงอย่างเดียวนะวันนี้ วันนี้ วันนี้อเว อเววันนี้ มึงจำไว้ ถึงกับเจ๊งนะกูบอกไว้ก่อนนะ ทุกอย่างนั้นในประเทศไทย ถึงกับเจ๊งนะชอชิงฉลุงนะ ไอ้บอลตื่นยังตื่นแล้วใช่ไหมแหละ มึงจำไว้นะ ประเทศไทยทุกอย่างถึงกับเจ๊งเจ๊งมวยมรณานะ นะ เดี๋ยวกูจะส่งลงชัยภูมิที่เดียว